ดีครับมาลองreceiver Onkyo นะครับเป็นรุ่น TX-NR 616นะครับผมเนี่ยครับตอนนี้ลองหนังเรื่อง Eternals นะครับผมเปิดกับ Blu-ray Sony นะครับนี่นะฮะ ลำโพงคู่หน้าใช้ ACG คู่นี้ครับแล้วก็ surround ใช้ Sencore นะครับผมส่วน center ใช้ Jamo นะครับตัวเล็กนะฮะ นี่นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนี้นะครับไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อนะครับร้านเปิด 9:30 นปิด 5 โมงเย็นร้านหยุดทุกวันศุกร์นะครับผม นี่ครับเสียงดีมากนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นครับอันนี้ก็จะเป็น
ฉันต้องหาทางยับยั้ง
volume นะฮะลดเสียงเพิ่มเสียงนะ
เทียมัต
นี่นะฮะ
ยื้ออิคาริสไว้
เดี๋ยวจัดให้ไปเถอะ
นี่ก็ลูกเล่นเยอะมากครับโหมด Multichannel ครับ TXS Cinema TV Logic All Channel Stereo นะฮะ Full Mono Theater นะครับ Direct เยอะมากนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับ นี่ฮะลดเสียงนะฮะ ลดเสียงเพิ่มเสียงใช้งานได้ปกตินะฮะ เปลี่ยนลูกเล่นตรงนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ HDMI นะครับลองหมดแล้วนะครับทุกช่องใช้งานได้ปกตินะครับผม speaker ใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่นะฮะมีรุ่นนะครับ TXNR 616นะครับ สภาพสวยนะครับผมไม่มีตำหนินะ ครับ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับผม